สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สุคนยายเก๋สวีเดนพาแซ่บมาแล้วค่ะพี่น้องค่ะสิมีขนมเส้นคือเก่าละค่ะเฮ็ดน้ำยาหลายๆใส่ตู้แข็งไว้แล้วก็มาอุ่นเอาพี่น้องค่ะเฮ็ดกินง่ายๆไปซื้อขนมเส้นมา แล้วก็มีผัก มีไข่ต้มสองหน่วยค่ะพี่น้องค่ะมาค่ะจัดไปช่องของเราหาข้าวหาน้ำแซ่บๆมากินนำกันค่ะพี่น้องค่ะ มาเด้อสุผู้สุคน มาเด้อจ้ะ มา สบายดีบ่เนาะพี่น้องจ้ะดูแลสุขภาพสุขสุขคนจ้ะ จ้ะพี่น้องจ้ะ ปลาใส่จัง แซ่บจ้ะมาจ้ะ มาเด้อผู้เฮ็ดงานอยู่ใกล้ หนึ่งข้าวเหนียวร้อนๆพี่น้องจ้ะ เจ๊หนึ่งใส่ตะแกรง อืมคำใหญ่ค่ะ ทางบ้านเราเป็นจั่งใดน้อพี่น้องจ๋า นี่เป็นครึ้มๆ <coughs> กรมอุตุว่าสิฝนตกอีกเพราะฉะนั้น จั่งใดก็พากันดูแลสุขภาพสู่ผู้สุคนจ้ะ บุญมีสิได้ พ้อกันไวๆเนี่ยจ้ะ ผักดอกไม้ กำลังขึ้นหลายหลายพี่น้อง งาม เป็นยา แกงคือ ผัดก็ได้ต้มลวกกินกับนี่ก็ได้ แกงเป็นแกงขี้เหล็กนะพี่น้องจ้ะ เก็บเนี่ยต้องเก็บแบบอันนี้อยู่ใกล้กลางข้างทางโพดเจ็บเจ๊เจ็บได้เป็นดอกมามาใส่ เฮ็ดก็อยากเลย อากาศดีๆย่าง ไปไกลๆทางรถ อยู่สวีเดนงามงามเลยพี่น้องหน้าร้อนมาก ดอกไม้เห็ดพวกนี้โอ้ยแม่นสะออนเพิ่น อุดมสมบูรณ์ ผู้คนก็ใจดีซื่อสัตย์พี่น้องใจดีคัก เกดมัก เวลาหน้าร้อนกับ ผักหลากหลายชนิดพวกชาจั่งซี้ ดอกไม้มาเก็บตากแห้งเฮ็ดชาหอม เก็ขนไปบ้านหลายอยู่ ตัวใดมีวิตามินเมื่อก่อนมีรถ ไปยามใดก็ได้เลิกงานแล้วก็พาลูกไป เห็ดเผิ้งหวาน เก็บมาใหม่ๆนี่ต้มลวกน้ำโอ้ยก้อย ก้อยแกงแซ่บหลาย กรึบๆเป็นกลมกล่อม หอมเห็ดเผิ้งแล้วก็ เบิ่นเอาไปบ้านเที่ยวหนึ่งโอ้ยพี่น้องเพิ่นว่าใส่เครื่องเราหลายๆบ้านเรา ใส่เห็ด <coughs> ได้เห็ดไปถุงหนึ่งแกงหม้อใหญ่ๆ หอบไป ไอ้พี่พะนะ มีนางมันสิมาเมื่อใดล่ะนางว่าซั่น อยากยอมเอาว่าซั่น เพิ่นกินแล้วเพิ่นตึกเฮ็ดกับเพิ่นไม่อยากอยาก อยากให้อ้ายพี่ได้กินหน้าป้าได้กิน เพิ่นน่ะปีนเพิ่นติดใจ <laughs> ให้ถือกินเห็ดขนาดเห็ดบานแล้วเก๋ก็ยังว่าใส่ช่องฟิตไว้บ่รู้เรื่อง <laughs> ยอมเสียเกือบห้าร้อยคนพี่น้องจ้ะใส่ช่องฟิตครอบอยากให้พี่น้องได้กินบ่แม่นเว้าให้ว่าเจ้าของดีเด้ คือว่ากินหยังแซ่บๆก็คิดฮอดเพิ่นพี่น้องจ๋าบัดที่นี่ไปบ้าน เพิ่นมีหยังแซ่บๆก็ต้องน้อยต้องน้อยเช้า เช้าแลงเช้าแลงโอ้ คนไทยเรามีน้ำใจ สั่งพ่อแล้วปูพื้นฐาน สั่งแม่ ปูพื้นฐานรากฐานไว้ลูก ผู้เฒ่าผู้แก่สมัยเก่าๆ <coughs> เพิ่นยังมีชีวิตอยู่เพิ่นก็สะออนหลายว่าแต่เราเฮ็ดหยังช่วยเหลือกันดีดี อิ่มแล้วค่ะพี่น้องค่ะเจียงกินทั้งเว้า <laughs> ดูแลสุขภาพสู้ผู้สุขคนพอกันคลิปหน้าค่ะร่ำรวยสุผู้สุขคนบ๊ายบาย